คุณเคยเขียนเลขหนึ่งไหมฮะ คุณรู้ไหมว่าวิธีเขียนเลขหนึ่งของคุณน่ะมันจะสามารถบอกนิสัยลึกๆของคุณได้นะครับ จังหวะนี้ผมให้เวลาคุณ ห้า วินาทีในการเขียนเลขหนึ่งในอากาศ อ่า ว่าคุณเขียนยังไง คุณลองเขียนดูเลยนะ เริ่มได้ครับ เขียนเรียบร้อยแล้วนะ ห้ามเปลี่ยนวิธีการเขียนด้วยนะครับ ผมจะเฉลยเลยนะครับ คุณดูเลยว่าการเขียนของคุณน่ะมันตรงกับเลขไหน ถ้าคุณเขียนเลขหนึ่งมีหัว คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง ไม่สนว่าใครจะมองคุณยังไง คุณชอบโฟกัสในเรื่องของตัวเอง รู้สึกอิสระในการที่ได้ทำอะไรที่ตัวเองอยากทำ และคุณก็ทำได้ดีมากๆด้วยนะครับ ไม่ชอบการถูกบังคับ และจับให้อยู่ในกรอบ แต่คุณก็ไม่ชอบที่จะแหกกรอบหรือกฎ เป็นไง ไม่ชอบอยู่ในกรอบ แต่ก็ไม่ชอบแหกกรอบนะฮะ